เสียงดังๆนะคะ ให้กับคุณ Taotan ด้วยค่ะ
ドキドキしてる。いきますよ。ねえ、言ったよね。年齢なんて関係ないってさ。そういうめんどくさいのも含めて愛してくれるって。ねえねえ、言ったよね。言ってない。ふーん、そういうこと言うんだ。ちなみにこの船では美少女無罪が適用されますけど。任せて魔法で若返り。秘密の素顔は君にだけ特別ですよ。私やっかいよ。港なんかじゃはしゃげないわ。近頃はね、宝の島にしてほしい気分。キュータは正義様じゃ無罪。君の一番目指してよ。本当は自信ないけど頑張っちゃう。キュッキュッキュルンキュッキュッキュルンルン、恋する気持ちじゅうななさい。てっぺんになっちゃうわ大人に。ドキドキしてる。まだ早い。魅惑を隠す箱、秘宝に香る危なげな Dangerous マリスメル。アホ、これ開けたら君たちに何て言ってあげるべきかな。探してたのは船長。うん、ああ、そんなにがっついちゃダメだぞ。かな。お宝よりも魅力的なもの見つけちゃった。いいじゃない。誘うがネットの赤、極上の海賊の秘宝。それは私。あれがくれ漂う香りをどか怖がらないで。開けてみて。セクシー世界一スーパーピチピチぶっちゃけ船長捕まえたくやだらげたプレジャー Maybe destiny 私の甘さが欲しいでしょ。秘宝の鍵は優しくそしてこのこの扉マジで開けて。マジで遠慮しすぎ、君たち何考えてんの。わかってるのは覚悟だから今すぐ開けてよ。宝箱あなたを待つんだね。君たち開けて。
เมื่อกี้โคเว่นช่วงให้เราพักหายใจแป๊บนึงนะ ก็เอาซะสุดเลย เฮ้ยสวัสดีค่ะทุกคน Taotan นะคะ บอกตรงๆว่าตื่นเต้นมากเลยนะเนี่ยตอนนี้ยังแบบสั่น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 แล้วขอบคุณทุกคนทุกเสียงเชียร์โดยเฉพาะทางฝั่งนี้ <laughs> สุดจริงๆอ่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ แต่ยังไม่จบเพียงแค่นี้ ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ยเออ <laughs> แล้วก็ยังมีแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาร่วมแสดงกับเราด้วยนะคะ เฮ้ยเอาเดี๋ยวใครเหรอ ต้องมาลุ้นดูกันนะไหนขอเสียงหน่อยค่ะทุกคน ขอเสียงหน่อยค่ะ ยังไม่ได้ยินเลยขออีกรอบได้ไหมคะคอยชื่นใจหน่อย เออ มาเร็วที่รัก เราว่าถึงเวลางานแต่งงานของเราแล้วล่ะ เออ
婚約指輪はどうするの？給料半年分くらい。新居の間取りはどうするの？ななエルピーピーピーケーケー。世界一可愛くなるから世界一かっこよくいてね。愛してるも毎日言って、あと大好きも忘れずに。お父さんお母さんお許しください。結婚します。ご祝儀もっともっともっと積んでいってこよう。お願い。人生最高の日に祝福を受ける二人。好き好き大好き困っちゃう。新郎新婦の入場。大好きな人大切な人、力合わせて生きていきます。
そろそろ時間だ。
ペコラ、また話し合おうよ。二人の尊い話とかしてペコマリは真実。お別れだ。波打ち際ほどけた髪帽子の先見覚えある青いバーゲン Stop the flashback 南風のいたずらな魔法で遠い夏のあの目前に戻さないで。 Baby love, break my heart.
何食わぬ顔してキスを奪って Don't go away 今だけは寄り添ってあげるわ。唇にぬくもり残して Close to me。 Can I ask a favor? I want to be eaten by you, Gura. I hope we have more opportunities to perform together soon. Bye bye. 君たちも声足りてないんじゃないの？赤くホテルスペース人は信じてから結べ乾いた喉潤すオアシスマリンたまらないんでしょ。 Shore to shore, my most fingers on to the floor. Thunder race, that's a sonic boom. I ride a spin like I'm surfing shockwaves. Don't need the sunblock, I can make it rain 'cause you hit the jackpot. Baby, get ready if you wanna ride it with the O Gs.
มาอังกงอังโกอะไรล่ะเตรียมมาแค่นี้
โอ้โห
โอ้ย
เหนื่อยเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหม โอ้โหถ้าดูจากเสียงหอบขนาดนี้ไม่น่าสืบเนาะเป็นไงข้างล่างโอเคไหมสนุกไหม โอ้โห คุ้มแล้วเนาะคุ้มกับที่เราเหนื่อยแล้ว
คุ้มอยู่
ใช่ไม่หลุดนะ
ไม่หลุดไม่หลุด
เออไม่หลุดไม่หลุดโอเคค่ะสำหรับสุดท้ายนะคะ โอเคยังโอเคยังโอเคแล้วนะโอเคแล้วโอเค ฝากบูธหน่อยว่าวันนี้เรามีของอะไรมาขายบ้าง
ก็วันนี้ก็จะมีเป็น
หายใจหายใจเข้าอึ๊บอึ๊บแบบ
ตอนตอนก่อนก่อนจะมีก่อนจะมีอะไรขายอ่ะมีใครมียาดมไหม
ใครมียาดมไหมคะตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะเคสของเรา ตายแล้วโอ้
ก็ยังจะหาทำมาเนาะ
ไม่ไหวแล้วสุดท้ายไม่ไหวแล้ว
เออ พอให้ให้ทุกคนแนะนำตัวดีกว่าว่าเป็นใคร
ได้ได้
บ้าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ พิมมี่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เบลลามี่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูบี้ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่มาแบบร่วมแสดงกับเรานะคะรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
ค่ะรู้สึกสนุกดีค่ะ สานฝันให้เด็กเนาะ เย
อ่าอันนี้คือไม่ได้มีการบังคับอะไรกันมาใช่ไหม
้ เอา
อ๋อไม่ได้บังคับ มาด้วยใจล้วนๆเออ
ก็ <laughs> สนุกค่ะสนุกมากนะคะ ต้องขอบคุณน้อง Taotan ด้วยที่แบบชวนพวกเรามา เอ็กซ์ไซส์คุณยายไม่ได้นั่งวีลแชร์แล้วนะทุกคน จะบอกว่าตอนซ้อมอ่ะเราเต้นกันหลายคู่ใช่ปะแต่ Taotan เนี่ยก็คือเต้นทุกเพลงแล้วก็เต้นประมาณสิบกว่ารอบได้อะต่อหนึ่งวันนะคะ
โอ้โห
ก็ขอบคุณมาก ๆ นะคะ Taotan ที่ชวนมาเต้นวันนี้ก็นานๆทีจะได้ come back stage งานคอร์สแบบนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะ แล้วก็สนุกมาก ๆ เลยค่ะ
ถ้ามีถ้ามีโอกาสเนี่ยมาร่วมกันอีกไหมคะ
เอาปะ แล้วทำไมมีลังเลก่อนที่จะตอบด้วยอะโถเอ้ยก็นึกว่าชอบเอ็กซ์ไซส์กัน
มีการคิดก่อน มีการคิดก่อนนะเออเอาดีไหมนะ
ดีไหมนะ ก็ถ้าฝากฝากบูธนะคะบูธอยู่ตรงริมสุดนู้นตรงเอ่อที่เป็นประตูทางออกฝั่งนู้นนะคะแล้วก็ มีสองคนนี้อยู่ด้วยแล้วก็พี่เรลามี่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยค่ะ
อ่าอยู่บูธใกล้เคียงกันนะคะยังไงก็ฝากกันไปด้วยนะคะไปแวะเวียนที่บูธก่อนได้นะคะพกน้ำพกอะไรไปด้วยนะคะตอนนี้ไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ
อย่าดมมาปากด้วย ขอขอถ่ายรูปกับทุกคนหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะอ้าวมาถ่ายรูปค่ะรวมๆกันเลยค่ะตอนนี้ เอ๊มา ค่ะมาร่วมถ่ายรูปกันนะคะเอาเอาท่าแบบไหนดีฟรีสไตล์ ขอเป็นแบบหัวใจนะคะหัวใจค่ะหัวใจมีปีกนะคะอ่า ทำเนี่ย ตอนนี้เราก็จัดจัดพื้นที่ก่อนว่าเอ๊ะใครจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงไม่บังกันเนาะ อ่าขยับขยับมาเป็นตรงกลางเป็น center หน่อย โอเคไหมคะแสงตะกล้อง ได้ไหม โอเคค่ะ ยิ้มสวยๆนะคะ โอเคหนึ่งสองสาม อ่า โอเคค่ะ เฮ้ยสว่างแล้วสว่างแล้ว ยิ้มหวานๆยิ้มกว้างๆเลยอ่า นั่นแหละ ตากล้องเรารัวไม่ยั้งเลยค่ะตอนนี้ อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ได้ค่ะ โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณ Taotan ด้วยนะคะสำหรับโชว์สุดพิเศษวันนี้ค่ะ